พ่อดีเด่นราชภัฏประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทพ่อของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายจำรูญ บุญลำไพร เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ที่อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และดำรงตำแหน่ง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกลุดประดุก เป็นบุตรของนายคำมูลบุญลำไพและนางบุบุญลำไพประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านป่าติ้ว อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางลักษณ์บุญลำไพร มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นายนนทชาบุญลำไพ ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง นางสาวพิสุตาบุญลำไพร ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอำนาจเจริญ ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ นายนิคมแสนโคตร เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นบุตรของนายชัยยงแสนโคตร และนางสำลิดแสนโคตร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสุเพียรแสนโคตร มีบุตรห้าคนคือ หนึ่ง นายเศรษฐพงษ์แสนโคตร ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง นายเจษฎิ์แสนโคตร ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ ตำบลจานใหญ่ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สาม เด็กชายณัฐนนท์แสนโคตร ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านขวาวราชพัฒนา ตำบลกระแซง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สี่ เด็กชายชนทิรัตน์แสนโคตร ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนบ้านขวาวราชพัฒนา ตำบลกระแซง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ห้า เด็กชายพงศวัสดิ์แสนโคตร ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นบริบาล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขวาวเหนือ ตำบลกระแซง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายบริวัฒน์แสนทวีสุข เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทเอกชน โรงน้ำแข็งวารินชำราบ เป็นบุตรของนายหนูดีแสนทวีสุข และนางทองด้วงผาหยาด ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนชุมชนนาโพ อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางลำพูนวิไลวัน มีบุตรหนึ่งคนคือ หนึ่ง นางสาวสุทธิการแสนทวีสุข ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายประทีปโพธิบุตร เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นบุตรของนายเลี่ยมโพธิบุตร และนางกลมลีโพธิบุตร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสาวบังออนบุญเรือง มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นายจิรศักดิ์โพธิบุตร ประกอบอาชีพครู โรงเรียนเอกชน ตำแหน่งครูหลักสูตรพิเศษ ไอ อี พี วิทยาลัยสว่างบริบูรณ์วิทยา จังหวัดชลบุรี สอง นางสาวรัตนาพรโพธิบุตร ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายวิชัยศรีแสด เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี ประกอบอาชีพค้าขาย เป็นบุตรของนายมนูญศรีแสด และนางวิไลศรีแสด ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านนาจาร อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางอุไลพรศรีแสด มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นางสาวชมัยพรศรีแสด ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง เด็กชายกิติพงศ์ศรีแสด ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านโคกน้อย ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี นายสมชายจันทมาลี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป เป็นบุตรของนายเสาจันทมาลี และนางนวยจันทมาลี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางวรรณา ชัยมุงคุณ มีบุตรสามคนคือ หนึ่ง นางสาวจิราพร จันทมาลี ประกอบอาชีพรับจ้าง สอง นางสาวบุษยมาศจันทมาลี ประกอบอาชีพรับราชการ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สาม นางสาวจิตนาจันทมาลี ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและแอนิเมชัน คณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายสมถิ่นสว่างแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นบุตรของนายจันพูนสว่างแก้ว และนางล่าสว่างแก้ว ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านจุการ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางวาสนาศรีหามีบุตรสี่คนคือ หนึ่ง นางสาวสิรินทราสว่างแก้ว ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สอง นางสาวพวงพกาสว่างแก้ว ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สาม นางสาวเดือนเพ็ญสว่างแก้ว ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สี่ นางสาวสุพรรษาสว่างแก้ว ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายสุวิทย์ยอดศรีใส เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นบุตรของนายติ๋นทรยอดศรีใส และนางบุญตายอดศรีใส ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสาวจันทรงิ้วลาย มีบุตรสามคนคือ หนึ่ง นายพระราดอนยอดศรีใส ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง นางสาวอนงนาถยอดศรีใส ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนห้วยขาพิทยาคม ตำบลห้วยขา อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี สาม เด็กหญิงปวีณออน ยอดศรีใส ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านหมากไม้ ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนายสำราญมอนรำ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นบุตรของนายเตอะมอนรำ และนางใสม้วนมอนรำ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง หก อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสาวละอองกุลพรหม มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นายวัชรพลมอนรำ ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาการบัญชี คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง นางสาวเนตรทรายมอนรำ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา ตำบลม่วงสามสิบ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี นายอดิศักดิ์สุนทราเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทเอกชน บริษัทโรงสีข้าวแหลมทองอุบลจำกัด เป็นบุตรของนายไพบูลย์สุนทรักษ์และนางบุญมีสุนทรักษ์ ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสาวสุรี พันเข็มทอง มีบุตรหนึ่งคนคือ หนึ่ง นางสาวภัครมัยสุนทรักษ์ ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประเภทพ่อที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายวิหกถนอมพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี ประกอบอาชีพลูกจ้างประจำตำแหน่งช่างครุภัณฑ์ระดับ สาม สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายทาถนอมพันธ์ และนางเฉลิมถนอมพันธ์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางฉลวยถนอมพันธ์ มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นายคณิสรถนอมพันธ์ ประกอบอาชีพค้าขายตลาดสดเทศบาล ห้า จังหวัดอุบลราชธานี สอง นายดุสิตถนอมพันธ์ ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทเอกชน ตำแหน่งหัวหน้างานห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประเภทพ่อที่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ชูชีพประทุมเวียง เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ปี ประกอบอาชีพข้าราชการพลเรือน ในสถาบันอุดมศึกษา ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ สังกัดคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายธเนศประทุมเวียง และนางจำเนียรประทุมเวียง ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาดุษฎีบัณฑิต ปรด สาขาวิชาบริหารอุดมศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางดัชนีประทุมเวียง มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นางสาวทันสยาประทุมเวียง ประกอบอาชีพลูกจ้าง ตำแหน่ง Ancillary and E-commerce Manager บริษัทไทยเวียดเจ็ต สุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ สอง นายปริญญาณประทุมเวียง ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ประเภทพ่อของพนักงานในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายจำปากาสา เกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นบุตรของนายเรียนกาสา และนางจำปีกาสา ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนหนองโพธิ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางคล้ายกาสา มีบุตรหกคนคือ หนึ่ง นายสายกาสา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี สอง นายสมหมายกาสา ประกอบอาชีพพนักงาน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กรุงเทพมหานคร สาม นางสาวพัฒนรัตน์กาสา ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทเอกชน ตำแหน่งผู้จัดการคลินิกราชวิถีสลิมแคร์ จังหวัดชลบุรี สี่ นางบุญเหลือทริน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ห้า นายสมคิดกาสา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม หก นางสาวอุไลวรรณกาสา ประกอบอาชีพ พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุน ตำแหน่งผู้ปฏิบัติงานอาคาร สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายทิวาสืบศรี เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เป็นบุตรนายบุญสืบศรี และนางทุมสืบศรี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางนิพาวันสืบศรี มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นางสาวรุ่งฤทัยสืบศรี ประกอบอาชีพ พนักงานคลินิกสูตินรีเวช ตำแหน่งพนักงานต้อนรับ คลินิกหมอโชติกา คลินิกสูตินรีเวช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีสอง นางสาวอุไลวรรณสืบศรี ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุน ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา สังกัดคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนายประภาสคำมงคล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นบุตรของนายทองมีคำมงคล และนางวันเพ็ญคำมงคลประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค ปวท จากวิทยาลัยโปลีเทคนิคอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางอัชราพรคำมงคล มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นางสาวกนกการคำมงคล ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุน ตำแหน่งผู้ปฏิบัติงานบริหาร สังกัดคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง นางสาวกนกวรรณคำมงคล ประกอบอาชีพลูกจ้าง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านหนองว่า จังหวัดอุบลราชธานี นายแสวงแก้วดี เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สอง พันห้าร้อยเอ็ด ที่อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ อายุ หกสิบหก ปี ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป และเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรนายทองแก้วดี และนางนางแก้วดีประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนชุมชนบ้านน้ำปลีก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางดวงแขแก้วดี มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นางสาวไขแสงแก้วดี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สอง นางสาวรัชดาพันธ์แก้วดีปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุน ตำแหน่งครูพี่เลี้ยง สังกัดโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประเภทพ่อของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายเกษมสรรพิพิธภักดี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ประกอบอาชีพพ่อบ้าน และเป็นอดีตผู้ตรวจการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายเที่ยงพิพิธภักดี และนางมณีพิพิธภักดีประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการจัดการ จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสิริมาดาพิพิธภักดี มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นางรุ่งการพิพิธภักดี ประกอบอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ ตำแหน่งหัวหน้าแผนกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง จังหวัดอุบลราชธานีสอง อาจารย์รัติรสพิพิธภักดี ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ ตำแหน่งอาจารย์ สังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนายกุคำงามศรี เกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นบุตรของนายเคนงามศรี และนางแก้วงามศรี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านโพนเมือง อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางบัวไขงามศรี มีบุตรสามคนคือ หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์มลิสางามศรี ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง นายอภินันท์งามศรี ประกอบอาชีพรับราชการครู ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านขามน้อย จังหวัดอุบลราชธานี สาม นายธนาการงามศรี เสียชีวิตแล้ว นายบุญเพ็ง ดวนใหญ่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี ประกอบอาชีพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และอดีตกำนัน เป็นบุตรของนายทองสุขดวนใหญ่ และนางภูธรดวนใหญ่ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการปกครองท้องถิ่น จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสาครดวนใหญ่ มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นางสุภาพรดอมไทยสงฆ์ ปัจจุบันประกอบอาชีพ พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ ตำแหน่งครู และดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สังกัดโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง นางสาวสิริพรดวนใหญ่ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวดาบตำรวจประเสริฐสมบัติศรี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบ ปี ประกอบอาชีพข้าราชการบำนาญ เป็นบุตรของนายกินรีสมบัติศรี และนางสองสมบัติศรี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนตำรวจนครบาล เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ประวัติชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสายสุดาสมบัติศรี มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุดารัตน์สมบัติศรี ประกอบอาชีพพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาขาวิชาเคมีประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา สอง อาจารย์ประภัสสรสมบัติศรี ปัจจุบันประกอบอาชีพ พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ ตำแหน่งอาจารย์ และดำรงตำแหน่งคณบดีคณะเกษตรศาสตร์ สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายสะอาดวันทอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบแปด ที่อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปี ประกอบอาชีพข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นบุตรของนายโอ่งวันทอง และนางไตวันทองประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต กสม สาขาวิชาการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตมหาสารคาม ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางไพฑูรย์วันทอง มีบุตรสามคนคือ หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อรรถพรวันทอง ปัจจุบันประกอบอาชีพ พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอง นางสาวออนกัญญาวันทอง ประกอบอาชีพ พนักงานบริษัทเอกชน ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขาย บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน กรุงเทพมหานคร สาม นางสาวพุทธชาติวันทอง ประกอบอาชีพลูกจ้าง ตำแหน่งอาสาสมัครพัฒนาชุมชน อพส สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุทิน พุทธองค์รักษา เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว เป็นบุตรของนายจัดแซ่องค์ และนางจันแซ่หลายประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนกาญจนา อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางนุจรินทร์ พุทธองค์รักษา มีบุตรสี่คนคือ หนึ่ง นายบารมีทองรอง ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สอง อาจารย์รัตนพรแซ่หลี ประกอบอาชีพ พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ ตำแหน่งอาจารย์ สังกัดคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สาม นางสาวทวีทรัพย์พุทธองค์รักษา ประกอบอาชีพ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ตำแหน่งพนักงานการเงิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จังหวัดอุบลราชธานี สี่ นางสาวนริศลาพุทธองค์รักษา ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว นายอุทัยดาศรี เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ประกอบอาชีพข้าราชการบำนาญ เป็นบุตรของนายทองดาศรี และนางวันดีดาศรีประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรทางการศึกษาขั้นสูง ปกสสูง สาขาวิชาสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติชีวิตครอบครัว สมรสกับนางประสบดาศรี มีบุตรสี่คนคือ หนึ่ง พันเอกพิเชษฐ์ ดาศรี ประกอบอาชีพรับราชการ ตำแหน่งรองเสนาธิการกองพลทหารม้าที่สาม กองบัญชาการ กองพลทหารม้าที่สาม จังหวัดขอนแก่น สอง นางภูนทรัพย์มาลาทอง ประกอบอาชีพรับราชการ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขจรพงษ์ ดาศรี ปัจจุบันประกอบอาชีพ พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ และดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา และกิจการพิเศษ สังกัดคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สี่ นางพงพกากงชัยยา ประกอบอาชีพรับราชการ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขตสอง จังหวัดสุรินทร์